มันเหยียบไม่ขึ้นพี่
เก้าหมื่นแปดไม่ถึงแสน
เอาอีกแล้ว นัดไกลอีกแล้ว นัดที่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้โห เออรถสวยเนี่ยรถสวยแน่เออ อ้าวสวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper อีกครั้งครับผมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผมเรามาดูรถยนต์ไฟฟ้าครับผมราคาไม่ถึงแสนโอ้โห แต่ตอนนี้ฮะ เราอยู่ที่ DT Motor นะครับผมเราตามหาคุณกายอยู่ฮะผมนัดคุณกายที่นี่นะฮะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าคุณกายอยู่ที่ไหนแล้วเราไปดูรถยนต์ไฟฟ้า คันนี้ว่ามันเป็นยังไงราคาไม่ถึงแสนจริงหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณกายอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยสวยดิเฮ้ย
บุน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 
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมาทำอะไรอยู่ในนี้วะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงพามาลองรู้จักกับรถไฟฟ้าเดี๋ยว
นี่เหรอนี่เหรอไหนเปิดมาได้
ขอออกไปก่อนได้ไหมขอออกไปก่อน
เฮ้ยประตูกว้างจังอ่ะ
เอ
เอ้ย
อยืดเส้นอ่ะ
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
ก็วันนี้เนี่ยเราก็มานัดไกลนิดนึงแถวฉะเชิงเทรา
ครับผม ฮะ
ใช่ไหมก็ หาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตว่า
ครับ
เจ้านี้เนี่ยเอามีทั้งนำรถเข้ามาแล้วก็ประกอบเนี่ยแล้วค่อนข้างที่จะทำตลาด
อืม อืม
ในช่วง สองถึงสามปีเนี่ยขายดีมาก
DT Motor
DT Motor ครับ
อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ใช่เขา
อ่าแล้วคุณนัดผมกี่โมง
นี่แหละตอนนี้แหละ
อ่าแล้วคุณมาก่อนได้ไง
ก็มาลองเล่นก่อน
ให้ผมมาเดินหาโอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่องสคริปต์ไม่ได้
อ่ะ อ๋อ
มันรายละเอียดมันเยอะ
ผมได้ข่าวว่าเขามีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับผม ใช่
ราคาไม่ถึงหนึ่งแสนบาทจริงหรือไม่ครับจริงหรือไม่ฮะ
มีมีเดี๋ยวพามาดูจริงๆนี่ข้างผมเลย
มีเหรอ คันนี้เหรอ
คันนี้ครับก็คือเจ้ารถไฟฟ้าของที่เนี่ยเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่แบบรถสมัยรถบรรทุก
อ๋อเหรอ
รถรถที่แบบใช้ในโรงงานในอุตสาหกรรมหรือว่ามาเป็นรถเชิงพาณิชย์
อ๋อ
นะครับช่วงหลังก็มาทำเป็น
อืม
passenger car คันเล็กๆแบบ
ครับ
city car แบบนี้
โอ้ยเฮ้ยน่าสนใจ
แล้วก็เจ้าคันนี้แหละที่บอกว่าเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาท
ไม่
ใช
เก้าห่มื่นกว่าบาทเองเหรอ
ใช่มันเป็น DT Motor รุ่น City Car
City Car
ครับผมออปชั่นภายในเนี่ย
โอ้โห
มันคล้ายๆรถยนต์
ครับ
นะการใช้งานก็ feeling เหมือนรถกอล์ฟอ่ะ
อ๋อ
เพราะทั้งหมดนี้มันคือรถไฟฟ้านะคุณอาร์ต ใช
สุดยอดผมอ่ยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปหา
ได้
เจ้าของกันไหม
ได้ครับผมใช่
เอ้ยเดี๋ยวเราเดินไปหาเจ้าของกันแล้วให้พี่ก็อธิบายกันอ่ะนะ
ซึ่งนอกจากเจ้าคันนี้พี่อาร์ตใช่มันมีรุ่นใหม่เปิดตัวปี สองพันยี่สิบ
นั่นไง
ด้วย
นั่นไงผมถึงอยากรู้ไงเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆไปรู้ข้อมูลกันไป
ใช่เดี๋ยวพาไปรู้จักกัน ครับผม อ่า
คุณกายครับตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้าของ ดี ที Motor ครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ผม
สิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าให้เฮียแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ใช่
ครับ
นะครับผมไป
ครับผม
ก่อนอื่นครับผมชื่อพลนะครับเป็น ผู้เริ่มกิจการรถพลังงานไฟฟ้านะครับ แบรนด์ DT Motor นะครับครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ทีมงานได้ติดต่อเข้ามานะครับ
ครับ
มาขอทดสอบแล้วก็ชมรถพลังงานไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าที่ตอนนี้เป็นที่นิยม
อ๋อ
เป็นที่รู้จักทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
แบรนด์ DT Motor นะครับ คนชื่อเสียงดังมาที่นี่แทบทั้งนั้นนะครับมาดูมาทดลองแล้วก็ซื้อกลับไปนะครับ
อ่า โอ้โห
ดี ที Motor นี่เริ่มจากอะไรฮะ
ครับครับ อ๋อตอนตอนแรกเราเริ่มมาปี สี่แปดสี่เก้า
ครับ
นะครับเราก็ทำเกี่ยวกับรถบรรทุกการเกษตรนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเริ่มแต่ยุคนั้นเลยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาเลยจนมาปี สองปีที่แล้วนะครับเราได้ทำรถพลังงานไฟฟ้าเป็นแบบรถยนต์นะฮะเป็นแบบรถยนต์ไล่ตั้งแต่คือเราตั้งราคาแค่
ครับครับ
เก้าหมื่นแปดพัน ไม่ถึงแสน มันก็เลยดังเลยบูมขึ้นมานะฮะ
เอา
รถไฟฟ้าราคาไม่ถึงแสนนะเลยดังบูมขึ้นมานะฮะ
อันนี้เราออกแบบเองหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเราเซ็นสัญญาที่ประเทศจีนนะครับจัด
ครับ
ครับ
ตั้งโรงงานที่ประเทศจีนนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็นำเข้ามาแล้วก็ประกอบระบบไฟที่ที่นี่นะครับที่
ครับ
ดี ที Motor นะครับ
อืม ปัจจุบันเนี่ยคนไทยกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
เริ่มมีความคุ้นชินกันหรือยังครับ
ใช่
ต้องแนะนำกันเยอะไหมลูกค้าเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยคนไทยไม่กล้าใช้รถไฟฟ้านะครับ
อ่าใช่
ครับผม
ซ่อมไม่ได้แบตแพง
อ่า
ไม่มีที่ซ่อมไม่มีใครมาดูแลเ
ครับผม
ครับผม
ดี๋ยวนี้คนไทยไม่กลัวแล้วครับเขาเรียกว่ารถพลังงานไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้สำหรับในหมู่บ้านในชุมชนนี่คือวัตถุประสงค์ของ
อืม
DT Motor นะครับในเขตเทศบาลเล็กๆวิ่งออกไปจ่ายกับข้าว ห้า กิโล สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล
ครับ
บางคนผู้หญิงขับรถไม่เป็น
อืม
แล้วก็ขับไม่เก่งไม่กล้าขับคันใหญ่มาเจอแบบนี้ยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับ
ฮะ สบาย นะฮะ
ครับเมื่อขายได้ทุกวันครับยิ้มเลยครับครับ
รุ่นเริ่มต้นของเฮียเนี่ยเห็นว่าที่เนี่ยคือถูกที่สุดเขาบอกแล้วมาที่
อืม
DT Motor
ครับ
นะครับ มันเป็นยังไงฮะเฮียจุดเด่นของมันรถไฟฟ้าคันนี้มัน
ถูกที่สุดหมายถึงว่า
ประหยัดหมายถึงเอาไปใช้
ขั้นแรกเนี่ยเราเปิดตัวด้วยด้วยรุ่นนี้ครับ
อืม
ครับรุ่นนี้อ๋อ
ชื่อรุ่นคือ City Car เราเปิดตัวเลยครับ
ซิตี้คาร์
เนี่ยครับเราเปิดตัวด้วยด้วยรุ่นนี้เลยครับ
อ๋อ
ถ่ายกันเล่นๆนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็โพสต์ออกไปคนมาที่นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ณ
อืม
ครับ
วันนี้อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้
ฮะ
อ่า
ยังมาไม่จบ
ก็มีลูกค้ามาไม่หยุดเลยนะ
ไม่หยุดครับไม่หยุดครับ
ขายไปกี่คันแล้วครับเฮียคันนี้
ประมาณเกือบ สามพัน แล้วครับเกือบ
สามพัน
โอ้โห
สามพันคันนะครับ
คัน ในกรุงเทพ
ครับ ทั่วประเทศไทย
ต่างจังหวัด
ทั่วประเทศ
แล้วก็ส่งออกไป กัมพูชากับ เบอร์มากับกับ
อ๋ออันนี้เรามีรับ
อ๋อ
พม่า
บริการรับส่ง
มีครับเรามีวันนี้รถก็ไปส่งอยู่ทางเหนืออยู่
อ๋อ
ส่งทุกวันนะฮะออกทุกวันนะฮะ
อืม ครับผม ข้อดีของรถไฟฟ้าครับ อย่างเจ้าตัวเนี้ย City Car เนี่ยชื่อรุ่นเนี่ย
ฮะฮะ
มันช่วยให้เราประหยัดเงินยังไงครับผม
คือโอเค มันไม่ได้ช่วยเราประหยัดเงินอะไรมากมายนะครับผมก็จะพูดตรงๆมันเหมือนทอย
อ่า อืม
อ่าเหมือนของเล่นของเล่นอ้าว
ครับอ๋อ
มันเก้าหมื่นแปดพัน
อ่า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 
มันเหมือนทอยนะมันเหมือนทอยสำหรับคนที่แบบเมื่อตอนเด็กๆฉันไม่มีกำลังที่จะไปซื้อรถแบบนี้ตอนตอนโตมันเหมือนกับบางคนมาเห็นเนี่ยโอ้โห
ครับผม อ่า
มันมันใช่เลยครับ เอาไปขับ
อ่า
เอาไปขับส่งหลานไปโรงเรียนนะครับปลอดภัย
อ่า
อืม
นะครับ แล้วก็ไปจ่ายกับข้าวนะครับบางคนก็ขับรถเอ่อไม่แข็งก็ต้องเป็นเป็นรุ่นนี้นะครับอันนี้คือรุ่นเริ่มต้น
อ๋อ ครับผม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่ารุ่นพัฒนาต่อมา ภายในปีเดียวมันเป็นรุ่นอะไรนะครับ
โอ
อืม
นี่รุ่นเริ่มต้นที่คนดังๆ
้
ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับ ซื้อไปเยอะมากครับคนดังๆสำหรับ้ในประเทศมาที่นี่นะฮะมาที่นี่
อ่า โอ
มันเหมือนเทรนด์
เหมือน
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนบ้านอะต้องมีจักรยาน
เป็น อ่า
อ่าฮะ
มีอีโคคาร์คันหนึ่ง
ครับผม
ฮะ
แต่ถ้าถามตั้งแต่ปีเนี้ยคนในบ้านต้องมีรถไฟฟ้าสักคันแหละ
ฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยประวัติเราคือ
อ่า
ครับ
เราก่อนที่เราจะมาทำตลาดเนี่ยเราขายกับโรงงานอยู่แล้ว
ครับ อืม
โรงงานดัง
อ๋อขายฟีด
ๆ นะครับ โรงงานผลิตรถยนต์ดัง ๆ เนี่ย
ครับผม
ครับ
ซื้อกับเราครับ
อ่า
อืม
เราเอ่ยชื่อไม่ได้ครับ
อ่าฮะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับมาซื้อกับเรา
อ๋อมาซื้อกับเราโอ้
เราเราทำให้เขาอยู่แล้วแต่
ครับ
อาจจะเป็นทรงอื่นไปใช้งานอย่างอื่น
ครับ
แต่เราเอา
ครับ
pattern เอาแบตเตอรี่มอเตอร์ที่เราทำให้เขาหลาย ๆ ปี เจ็ดแปด ปีเนี่ย
อืม
อืม
ที่มันไม่เคยพังเลยแล้ว
ครับ
ครับผม
โรงงานก็ยอมรับ
อืม
ก็เอามาทำมาใส่ในนี้ เชื่อไหมครับตั้งแต่ผมขายมายังไม่มีใครบอกรถฟั่มรถเสียรถไปไม่ได้รถมอเตอร์ระเบิดแบตเตอรี่ระเบิด
อืม
ไม่งั้นผมพังไปแล้วครับ จะไม่มีรุ่นต่อไปนะครับ
นี่เลยครับก่อนที่เราจะไปรุ่นอื่นหลายท่านอยากรู้เพื่อนๆอยากรู้ว่า
ครับ ครับ
ความปลอดภัยครับเป็นยังไงครับผมแบตเตอรี่เป็นแบบไหนอ่ะ
ครับ โอเค อ่า
อ่า
ครับให้เคลียร์อธิบายเลยครับผม
ความปลอดภัยเริ่มต้นก่อนในการขับเนี่ย รถคันนี้ติดตั้งดิสเบรกสี่ล้อครับ
เอาหูย
อีโคคาร์บางรุ่นมันเป็นดำนะ
<laughs> ไม่มีเลยนั่น
ครับ
ครับผม
ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ
อ่า
เอ่อแล้วก็ระบบล็อกเบรกระบบเอ่อเขาเรียกว่าระบบตัวถังเป็น mono นะครับ
ครับ ครับ
เป็นเส้น
monocoque อ่า
เราไม่ได้เปิดให้ดูเป็นเส้นเป็นโค้ง
อ่า
ต่อโทษนะต่อให้คว่ำไงมันก็ไม่บี้ครับ มันก็ไม่บี้
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นเส้นโค้งเนี่ยครับ เป็นเหล็ก โค้งดัดมาสำหรับตัวถังพวกนี้เลยนี่เน้นกว่า
อืม ครับ
แล้วก็มีเหล็กซับแรงกระแทกกันชนอีก
ครับ
คือถ้าโดนมอเตอร์ไซค์ชนกับมอเตอร์ไซค์บุบนะฮะ
อ๋อ
โอ้โ
อ๋ออันนี้
อันนี้ไม่
ห
คือแข็งนะแข็งนะ
บุบนะฮะ เราทดสอบได้เลยครับ เราทดสอบแล้วเอาดันไม่ไม่บุบเลยฮะ
อ๋อ อันนี้ มีการทดสอบมาแล้วก่อน
ทดสอบมาแล้ว
อืม
ก่อนผลิตออกจริง
เราทดสอบมาแล้วฮะ
นะฮะ
วัสดุภายนอกเนี่ยเขาเป็นอะไรครับพลาสติกหรือไฟเบอร์
ตัวนี้ก็คือเป็น เอ บี เอส ที่ทำกันชนรถนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
สีนี้เป็นปีๆแล้วไม่จางไม่อะไรนี่เราจอดตากแดดไม่เป็นไรเลยครับ
ครับ อืม
ครับ
เห็นว่าซื้อรถที่เนี่ย ลูกค้าสามารถสั่งเรื่องของสีได้ด้วย
<laughs> ที่นี่จะดีอย่างหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ตามอำเภอเลยตามตามใจเลย
โอ้
อ๋อ
ว่าไอ้นี่สีนี้ไอ้นี่สีนี้ยกเว้นข้างในอย่างเดียว
โห อยากได้อะไรบอกเลย
ปกปกติครับ
ได้หมด
อ่า
พี่อาร์ตทำแบบเนี้ยคุณต้องไปซื้อเฟอร์รารี่แลมโบนะ
ฮะ
เออ
บางคนเนี่ยมีสีให้สิบ
<laughs>
อยากได้อะไรจัดให้
สีไม่พอใจ
ครับ
อ่า
แม่อยากได้สีเขียว
ผม
เอ้ย
เขียวต้องเขียวแบบนี้ด้วยไม่ใช่เขียว
อ๋อ
เอ้ย
ใบไม้ต้องเขียวพาสเทลแบบนี้
เอ้า
เราก็จัดให้เรียบร้อยแต่ข้างในจะต้องเหมือนเดิมนะครับข้าง
อ๋อ แล้ว
ครับผม
ในเราทำไม่ได้นะครับ
อืม
เห็นว่าจากรุ่นนั้นเจ้าตัว
สี
City Car เนี่ย
อ่า
ฮะฮะ
มีรุ่นต่อจากนั้นด้วย gen ต่อเขาเรียก gen สอง
อ่า
เจน
เป็น
พอ
สองเป็นอะไรฮะ
เราก็ได้ complain complain ว่าลูกค้าบอกเอ้ย
Mini Air อีวี
มันร้อน
Mini อี วี Air
ฮะ
อืม
มันมันอยากมันไม่มีแอร์เมืองไทยเนาะ
มันไม่มีแอร์มันร้อนอ่ะเออเมืองไทย
เมืองไทยมันไม่มีแอร์
ครับ
ก็เลยกลายเป็น
นี่
รุ่น
รุ่นไหนรุ่นนี้
นี่ครับอี วี Air ครับ
นี่
เอ้า
อ๋อ อ
ขายถล่มทลายเหมือนกันครับ
โอ้โห
ใครคิดว่าคนไทยไม่มีเงินนะไม่ใช่นะครับ
ฮะ
คันนี้แพงกว่ารุ่นแรกเก้าแปดรุ่นนี้แสนสี่แปดแพงกว่า
อันนี้แสนสี่แปด
ห้าหมื่น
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 ห้าหมื่นแต่ห้าหมื่นห้าหมื่นก็ห้าหมื่นสิฉันจะเอาอย่างนี้
อ่า
ทำให้รุ่นนู้นดูดู drop ไป
อ่า
ใช่
แต่รุ่นนี้มาแรงแทนนะฮะ อี วี Air
อ้าว
อืมมันได้อะไรมากกว่าเดิมครับเฮียตัวนี้
มาแรง หนึ่ง ขั้นแรกล้อใหญ่ขึ้นนะฮะ
ครับผม
โอ้
จากจากสิบนิ้ว
นี่
เป็นสิบสอง
ครับ
เป็นสิบสองนิ้ว
ใช่ไหม
สิบสองนิ้ว
อ่า
เรายังคงใส่ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนเดิม
โอ้โห
ครับผม
แต่ที่เปลี่ยนแปลงคืออันนั้นระบบ arm swing
ครับผม
อันนี้ถ้าพูดภาษาอันนะปีกนกปีกนกคือแม็กฟสันนี่
ปีกนกแล้ว อ่า
ตัด
ครับ
เอา
อ่านี่
นี่เหมือน
เวลาเลี้ยวก็
เหรอ
รถเลยนะ
ฟุบเลยครับไม่มีฟั่ม
จากที่เหมือนรถกอล์ฟ
อ่าจากเหมือน
อ่า
มันกลายร่างเป็นรถจริงแล้ว
รถกอล์ฟ เหมือนรถยนต์
อ่า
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 นี่
อ่า
แม็กฟสันปีกนก
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แล้วก็โอ้โหกระบอกนี่ใหญ่กว่ารถอีโคคาร์ครับกระบอกโช้ค
นั่นเนี่ย
เนี่ยดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายดูได้นะครับ
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็คันนี้ปุ๊บเราก็ใส่แอร์เข้าไป
อ่า ครับ
เป็นแอร์ไฟฟ้าความเย็นประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
โอ้โห
นี่ครับก็ถือว่าเย็น
อ๋อตัวแรกมันเป็นพัดลมครับพี่อาร์ต
ใช่
ตัวแรกเป็นพัดลม
อ่า
ถือว่าถือว่าเย็นอันนี้สามารถดู เอ็ม พี โฟร์ ใส่
ครับ
ได้ดูหนังได้นะครับดูหนังได้
โอ้โห
ครบครบ
มีกล้องมองหลังด้วยนะครับเป็นแบบ
อ้อ
อ่า
built-in นะครับไม่ใช่เอามาติดเองนะครับ
อ่
โอ้โห
คือเราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บจอ
า
แอล อี ดี เนี่ยมันจะขึ้นเลยครับ
อ้าว
ขึ้นชัดเป๊ะเลยครับครับครับแล้วก็
อ๋อ ครับผม แล้วเรื่องมิติตัวรถอะครับข้างในนั่งใหญ่กว่า
ก็จะใหญ่กว่าใหญ่กว่านะครับก็คือเอ่อใหญ่กว่าประมาณขึ้นมาอีกประมาณ
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะกันนะครับประมาณนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ความทรงตัวดีกว่าได้ไกลกว่าคันนี้ได้ไกลเกือบหกสิบกิโลคันนี้เกือบหกสิบกิโล
ไกลกว่าประมาณสิบโล อ๋อ
หกสิบโลต่อการชาร์จ
สิบกิโล
ครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งชาร์จกินไฟประมาณห้าบาท
หนึ่งครั้ง อ๋อ
เสียบปลั๊กไฟเหมือนโทรศัพท์นะครับครับ
หมาย
ชาร์จกี่
คืออะไร
ถึงว่าชาร์จเต็มเนี่ยห้าบาท
ใช่ กล่องอะแดปเตอร์มันนิดเดียวครับมันกล่องเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวอ๋อนี่ไง
เนี่ยครับแค่นี้ใหญ่กว่าโทรศัพท์เราไม่กี่เท่า
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปทำแท่นชาร์จเอาง่ายเขาว่า
อันนี้ก็คือเสียบเข้ากับตัวรถแล้วก็ไปชาร์จไฟบ้านเลย
ใช่ดูนี่ตัวแค่เนี้ย มันสามารถใส่กำลังไฟได้แล้วหายเราวิ่งไปได้คันนี้วิ่งได้เกือบเจ็ดสิบโลนะฮะ
อันนี้นี่ปลั๊กสองขานะครับท่านผู้ชม
โอ้
ใช่
เสียบไฟบ้านนี่แบบรุ่นเก่าๆไม่ต้องมี
ไม่ต้องอะไรยุ่งยากครับเอาง่ายๆครับ
สามขาเลย
ไม่ต้องมีแท่นไม่ต้องมีลากสาย
อ๋ออ๋อ
สองจุดห้า อะไรมาไม่ต้องนะ
อ๋อไม่มีปัญหากับไฟบ้านบ้านเราเลย
เรื่องเรื่องเรื่องไฟอ่าไม่มีปัญหาไฟบ้านแต่เรื่อง
ฮะ
อ่า
safety ของของไฟอันนี้มี safety
โอ้โห safety แน่นอนมากเป็นเต็มแล้วมันตัดนะครับ
อ๋อมันตัดนั่นไงเออ
เต็มแล้ว
อ๋อ
ไม่มี
มันตัด
เต็มแล้วมันดูยังไงฮะ
ไม่มีไม่
มันขึ้นสีเขียวไงฮะ
อ๋อครับเป็นไฟ
ชาร์จแดงแดง
อ่า
แดงแดงชาร์จเขียวปุ๊บเต็ม
อ่า ตัดเลย
ตัดเลย
ห้าบาทเองอ่ะ
ห้าบาท
ห้าบาท
โอ้โหถ้าแบบที่ทำงานอยู่ปากซอยหมู่บ้าน
<laughs>
คุ้ม
ไม่
ยังคุ้ม
คือถ้าถ้าใช่ครับถ้าถือถ้าเป็นเชิงตัวเลขก็ถือว่าคุ้มแต่ว่า
อ่าใช่
ในการที่มันช่วยคนช่วยแบบประชาชนที่เขาใช้เขาขับรถไม่เป็นเขาเออ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าที่จอดมันน้อย
อืม
ไปส่งลูกไปเรียนหาที่จอดไม่ได้นี่โหคันนี้ยิ้มเลยครับไปถึงเสียบก่อนเลยครับ
อันนี้เป็นโจทย์ที่ตอบตอบโจทย์ผมมากแม่ขับรถไม่เป็น
ออกก็ออกก่อนเลย ฮะ ใช่
จะขับจักรยานไปรับหลานเราก็เป็นห่วงลูก
นั่นนะ นั่นแหละนี่อ่ะฝนตกก็มาไม่ได้แดดออกไม่มีหรอกโทรมาจักรยานคว่ำไม่มีครับ
เพราะลูกเล็ก อ่าใช่ ครับผม
โดนรถอย่างอื่นชนไม่มีชนก็ชนกันเนี่ยไม่มีบุบ
อืม
อ่า
มาดิมา ชนก็ชนกันนะครับครับ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ต่อจากรุ่นนี้
ครับผม
ได้ข่าวว่าเฮียมีรุ่นใหม่ล่าสุด
ท็อปสุดเปิดตัวเมื่อต้นปีครับรุ่นนี้ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะ
ถามผมดีกว่าครับ
Power One นะ
Power One นะฮะ
เอาเอาคุณเป็นเซลล์เหรอฮะ
เป็นเซลล์ครับผม
อ่า
เดี๋ยวคุณจะมาทำงานกับเฮียก็แล้ว
อ่าลอง
ได้ครับ
ลองดูครับอ่าลองดูว่าเป็นไงบ้างอ่า
รุ่นนี้วิ่งไกล หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชาร์จ ห้าถึงหก ชั่วโมงตัวนี้
อ่า
นอกจากเรื่องของปีกนกทั้งหมดโช้คอัพทั้งหมดที่เหมือนรถยนต์แล้ว
ฮะ รถยนต์เลย
ภายในเนี่ยแม่งเป็นสีดำด้วยครับนะ
อ่า
อ่าก็เห็นเวล
โอ้โห
รุ่น
ไฟนะเวลไฟ
นี่
นั่น
หน้าเหมือนเอลไฟ
แล้วไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะครับเป็นกระจกที่เป็นพลาสติกที่ทำกระจกรถยนต์เลยนะครับเป็น
อ่า
เออ
รุ่นแรกที่บอกมีพัดลมเขาจะมีซันรูฟมาให้ใช่ไหม
ตาไฟรถยนต์ อ่
อ่า
พอวันนี้ไม่มีใช่ไหม
า คราวนี้มีสลูปมีส
นี่
มีนะ
ลูปนะมีสลูป
อันนี้มีใหญ่กว่าอีก
มีใหญ่กว่าอีกมีร่องน้ำด้วยครับเวลาน้ำลงร่องน้ำไหลออกมาเลยครับ
เออ อ๋
โอ้โห
ครับมีร่องน้ำเลยครับ
อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายชาร์จนิดนึง
ครับครับครับ
โอ้โห สุดยอดฮะ
ครับ
นี่นะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
ตัวนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับนะครับเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมจะไม่รู้รถทุกคันจดทะเบียนไม่ได้นะครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาท
เอาใช่
ครับผม
อ่าจดทะเบียนไม่ได้ทำไมต้องจดทะเบียนไม่ได้
ฮะ
รถทุกคันนำเข้าถูกต้องมีใบสามสิบสองใบสามสิบสองคือใบขน
อ่าอ่า
อ่า
ซึ่งพวกเฟอร์รารี่หรือโรลส์รอยซ์ต้องมีใบนี้นะครับ
ต้องมีสามสิบสองใช่ถูกต้องฮะ
แต่ที่มันจดทะเบียนได้เพราะว่าความเร็วมันไม่ถึงครับ
อ๋อมันต้องถึงเท่าไหร่ครับเฮีย
อ๋อ
มันต้องเป็น
ถึงจะได้
สี่จุดห้า เค ดับเบิลยู ความเร็วคือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงไปเรื่อย
อืม
การทดสอบนะ
อ๋อ
ในอนาคตเราจะทำให้มันจดทะเบียนได้ไหม
มันทำได้อยู่แล้วครับ
อืมนั่นไง
แต่ว่าราคาสิครับ
นั่นไง
ใช่
อ๋อมันจะแพงขึ้น
เท่ากับว่ารถ
ใช่ มันก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนแบต
ที่เฮียขายทั้งสามรุ่นเนี่ย
เปลี่ยนกล่อง
อืม
อ่ะ
ไพมันไปแล้วครับ มันกลายเป็นสามแสนสี่แสนมัน
อ๋อ มันไม่มา
มันเป็นวีออสดีกว่าอะไรอย่าง
สามคันนี้ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ครับเฮีย
แชมอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณสามสิบสี่สิบ
ตัวนี้ทำได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ๋อก็เกือบเกือบ
ครับ
เกือบแล้ว
จะถึงอยู่แล้ว
ครับแต่รถทุกคันแต่งโมได้ครับ เหมือนทามิยานะครับ
อ๋อได้งานได้งานได้ต้องต้องมาแอบถามเฮียเอา
<laughs> แต่งโมได้นะครับ
คือท่านผู้
เออ
ครับ
ชมว่าถ้ามาเห็นที่นี่นะก็จะเห็นว่านอกจากรถที่มีขายแล้ว
ครับ
อ่า
เนี่ยยังมีรถอื่นๆอีกเยอะมากนะครับ
ครับผม
ครับ
คือสามารถ custom ที่นี่ได้เลย
ใช่
ใช่ครับ
นะ
ครับผม
ตามตามตามสั่งเลย
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าเราจะพาไปชมกันทีละคันนะ
ครับมีมีหลายอย่าง
เดี๋ยวเราไปลองขับกันด้วยนะเพื่อนๆ
อ่า ใช่ครับผม
อ่าครับครับครับ
เอ้ยอ่ะไป
ครับ
ครับในช่วงนี้ก็ขอบคุณเฮียพลก่อนนะครับ
ขอบคุณเฮียเขาก่อน อ่าขอบคุณเฮียครับที่สละเวลามาให้ข้อมูลครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเฮียครับผม
หลังจากที่ เฮียได้อธิบายรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆไปแล้วนะครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่ถึงแสนนะครับผมโอ้โหนี่คันนี้นี่เองคันนี้นี่เอง
โอ้โหถูก ถูกที่สุดในนี้ครับ ใช่ใช่เจ้าตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ
อ่ะ ครับ
มันเป็นพัดลมนะหลักๆช่วงล่างพื้นฐานก็เหมือนรถกอล์ฟ
ครับ อ่าเหมือนรถกอล์ฟอ่า
นะครับใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะ
อืม ครับผม
ความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งไม่สูงเท่ารุ่นพี่
อ่ะ ครับผม
ระยะทำการก็อยู่ไม่สูงเท่ารุ่นพี่
ประมาณสามสิบโล
อยู่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบกิโลแต่ใช้งานได้หมดเลย
อืม ครับผม
เหมือนกันก็เป็นพัดลมใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้เพราะว่าขับแค่สั้นๆน่ะ
ครับผม ครับผม
ไปปักซอยไปซื้อของขนของไม่ไม่มีปัญหาสบาย
ฮะ โอ้สบาย ภายภายใน
ภายในมันเริ่มต้นไงมันก็เป็นสีครีม
อ่ะ
การจัดวางต่างๆเนี่ยมันมันจึงดูไม่ค่อยสะดวกมากเพราะว่าเบรกมืออะไรต่างๆ
ครับ ครับ
มันก็จะมาอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะอยู่นะ
อ่า
เพราะว่ามิติรถข้างในมันแคบ
อืม ครับ
ถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ยเขาจะขยับออกมา
ก็เรียกว่าว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเป็นตัวเริ่มของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
เหมือนรถยนต์เลย ใช่ อืม
เป็นรุ่นโมเดลแรกๆอ่ะมานะมันก็ต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผม
แต่ที่สำคัญ
อ่า
ราคาอย่างนี้บอกเป็นพัดลมเนี่ยขายดีมาก
ขายดีดิ
อ่า
ราคาไม่ถึงแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท ได้ดิสสี่ล้อด้วยนะเพื่อนๆอีโก้คาร์ยังไม่ได้นะบางรุ่นอ่ะเออ
ใช่ <laughs>
นะฮะ มาเรามาดูคันต่อไปฮะ
จำเลย
อันนี้รุ่นอะไรนะ
City Car ครับ
City Car โอ้โหหลังจาก gen แรกนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่
ครับผม
gen ที่สองชื่อว่าอะไรฮะ
รุ่นนี้นะครับอี
อืม
วี Air เป็นไง เป๊ะไหมเป๊ะ
มีแอร์เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะ
ใช่ก็
หน้าตาเปลี่ยนด้วยนะ
จุดเด่นหลักๆคือมีแอร์แล้ว
อ่า ครับ
ใช่ หน้าตาก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของเมื่อกี้เฮียบอกไปแล้ว
ดูเท่นะดูสวยงาม
ใช่ล้อใหญ่ขึ้น ช่วงล่างเป็นปีกนกแล้ว
อ่า เป็นเหมือนในนี่มันนิสันสตาร์ทใช่ไหมนั่นนะอ่า
ใช่ ครับ ภายในเนี่ยก็มีการจัดวางที่แตกต่างกันไป
ครับผม
โดยเฉพาะมีอุปกรณ์เพิ่มอย่าง ชุดควบคุมแอร์
ครับ
นะครับ มีจอที่สามารถเล่นหนังได้ด้วย เอ็ม พี โฟร์ นะ เดี๋ยวนะขับรถใกล้ๆดูหนังเหรอดู
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูกันอ่า
มิวสิกวิดีโอก็ได
มิวสิกวิดีโอนะ
้ นะแปลงเพลงมาใส่รุ่นนี้ก็มีให้นะ
อ่า
เรื่องของเบาะการเข้าออกมันก็สะดวกสบายขึ้นด้วยความที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับ อืม
นะแต่ก็ราคาก็เพิ่มมาประมาณ ห้าหมื่น
เท่าไหร่ฮะ
ก็จาก เก้าหมื่นแปดพัน บาทตัวแรกเมื่อกี้ ตัวนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
อ่ะขยับขึ้นมาอีกห้าหมื่น
เงินมีใช่ไหม
ก็บวกเพิ่มเข้าไปขอแอร์ขอแอร์
อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่น
ขอแอร์
อันนี้ New Model สองพันยี่สิบ
ล่าสุดเลยเพิ่งออกมานะเดี๋ยวรู้กัน
ล่าสุด ครับผม ครับ
โอ้โหย gen ล่าสุดเอ้ยหน้าตาเหมือนเวลไฟเลยเพื่อนๆเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยสวยอ่ะ
เพิ่มอีก สามหมื่น
เพิ่มอีกสามหมื่นจากตัวเมื่อกี้
อยู่ที่แสนเจ็ดครับแสนเจ็ด หมื่นแปดพันบาท ภายในสีดำเท่ด้วยมีระบบอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบ
ครับ ครับ
เหมือนรถยนต์เลย
โอ้โห
โอ้โห
คันนี้นะที่สำคัญนะฮะทุกคันมีซันรูฟนะครับทุกคันมีซันรูฟมาให้หมดเลยนะครับผมอันนี้หน้าตาสวยมากนะ
ครับผม อันนี้หน้าตาสวยครับ อันนี้สีน่าจะมีเจ้าของแล้ว
สวยมาก
<laughs> นะครับเลือกสีไว้แบบ
อ่า อันนี้สีสวยมากเลยอ่ะ
อย่างที่บอกเฮียบอกว่าเลือกสีแล้วแต่เราชอบเลย จะเอาสีเดียวสองสีสามสี
เออ แล้วดีทง detail เนี่ยรับรองนะฮะความปลอดภัยเมื่อกี้ที่เฮียบอกไว้นะฮะมีโครงสร้างเหล็กอยู่ด้านในนะฮะวัสดุเหมือนกันชนรถยนต์นะครับผมอ่าช่วงล่างมาเหมือนรถยนต์เลยแล้วก็ภายในเมื่อกี้เราลองกันแล้วนะนั่งได้ถึงสามคนตัวใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยนะ
อ่า ใช่
นั่งได้ถึงสามคนเลยนะเออเดี๋ยวเราไปลองขับไปดูกันว่าเจ้าคันนี้มาวิ่งอยู่บนถนนแล้วมันเป็นยังไงนะครับอืม
ใช้คำว่าซื้อไปแล้วเนี่ยอธิบายเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ย อธิบายง่ายไหม
เราจะได้รู้
เหมือนอธิบายรีโมทอ่ะ <laughs>
อ่าอ่าเอางี้ ก่อนที่จะออกไปขับนะครับ คุณกายฮะ แบตเตอรี่ทุกคันเป็นยังไงนะฮะ
ก็แบตเตอรี่ทุกคันเนี่ยมันก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ
อืม นั่นไง
โดยมันก็เป็นแบตแห้งนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะแพงเหมือนรถ อี วี ที่เราเคยสัมผัสนะ
อ่า
เพราะอย่างรุ่นเริ่มต้นรุ่นเล็กๆเนี่ย
เอา เท่าไหร่เท่าไหร่
แบตเนี่ยก็อยู่ประมาณพันปลายๆไม่ถึงสองพัน
คือถ้าแบตเสียน่ะ ยกแบตเปลี่ยนซื้อแบตใหม่
ใช่
พันประมาณพันแปด
อ่า ตัวนี้อยู่ประมาณ
อ่ะ
สามพันกว่า
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสามพันกว่า เหมือนแบตรถยนต์เหมือนเปลี่ยนรถแบตรถยนต์เลย
อะไรอย่างนี้ ใช
นะฮะ ระบบ
่
safety ก็ที่รู้กันอยู่แล้วเขามี safety ไว้คอยตัดไฟอยู่แล้ว สบาย ไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะฮะ
อะไหล่ ต่างๆนะก็มีมีหมดที่นี่นะครับเพราะว่าเราก็ได้มาเห็นว่าเขาไม่ได้มีแต่โชว์รูมไงเขามีในส่วนของการประกอบ
อ่า ครับ ครับ ประกอบโรงงโรงงานนะ
รถต่างๆก็ทำที่นี่ part spare ทุกอย่างอยู่ที่นี่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน
ใช่ครับ
ไปครับผม
ครับผม นี่ครับฟังก์ชันในรถนะครับ อันนี้ก็เป็นมือหมุนนะ มี Drive Mode นะครับ เกียร์ว่าง เกียร์ถอย
อะไรนะ
กุญแจก็บิด on off ปกติ วิทยุครับมาครบนะ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์
อะไรวะพี่เนี่ย
ยู เอส บี Micro เอส ดี card แถมยังมีบลูทูธด้วย
ว่าเฮียก็คุยลูกค้าเข้ามา
นี่ก็เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะเสียบเพิ่มได้นะครับ นี่อย่างที่บอกนะ จุดที่เพิ่มขึ้นมาคือ Air Condition แบบมือหมุนนะครับ ก็เป็นเบอร์นะครับ บิดเป็นเบอร์กับอุณหภูมินะครับ ก็manual manual หน่อย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยในรถไฟฟ้าหน้าจอนะครับ ก็เป็นลวดลายกราฟิกนะ สวยงามมีเรื่องของความเร็วกับระดับแบตเตอรี่นะครับ แถมเรายังสามารถเอา ยู เอส บี ที่เสียบหนังเนี่ย shoot ขึ้นไปที่เป็นไฟ เอ็ม พี โฟร์ นะ shoot ขึ้นไปบนหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับ ช่องแอร์มีด้วยกันสองข้างด้านหน้านะครับ ส่วนแผงข้างประตูต่างๆเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เนี่ยครับมีให้หมดนะครับ โอ้โห สะดวกสบายจริงๆ นี่ อันนี้ก็คือแป้นเบรกนะครับ ก็เหมือนรถยนต์นะครับ ก็มีคันเร่งกับเบรก ส่วนเบรกมือเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างขวาของผมนี่ที่พื้น ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเบรกมือมันจะไปอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวกนะมันต้องเอี้ยวตัว ตัวนี้ค่อนข้างสะดวกสบายกว่า แล้วก็ที่สำคัญภายในสีดำด้วย ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่แห้งเหมือนรถยนต์ทั่วไปเนี่ยมีอยู่สองลูกตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเรื่องของมอเตอร์ปั่นล้อ แค่นั้นเองไม่มีระบบอะไรให้ยุ่งยากนะเบาะเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ เพื่อให้คนด้านหลังเนี่ยเขาออกได้อย่างสะดวกสบาย
เอาละครับผมเพื่อนๆนี่คือครั้งแรกนะครับที่ผมนะฮะได้ลองขับนะฮะรถยนต์ไฟฟ้าคันจิ๋วคันนี้นะฮะด้วยการบิดหมุนนะฮะไปที่ดีก่อนนะครับ บิดหมุนไปที่ดี บิดหมุนไปที่ดีก่อนแล้วเราก็ไปกันเลยปล่อยเบรกนะฮะเหยียบคันเร่งฮะปื๊บปื๊
โอ้โหดูโปรดิวเซอร์สนุกสนานนะ
บโอ้โห ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
โอ้ทีมงานเราดูยิ้มแย้มมันดีนะดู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 
โอ้โห โอเคครับ
อ่า
อ้าวเราขับไปเลยเฮ้ยอ่ะบอกกันเลยว่าวงเลี้ยวแคบนะเพราะว่าคันเล็กนะครับเออขับเจ๋งดีนะฮะขับเจ๋งดีนะครับผมเอาละ เราออกไปลองขับกันแล้วนะครับ เบรกครับผมอึ๊บ เบรกต้องกดลึกนิดนึงนะฮะเพื่อนๆอาจจะแข็งหน่อยกดลึกนิดนึงเหมือนขับรถ
โอ้โห
feeling feeling เหมือนขับรถกอล์ฟธรรมดานะฮะ
น้าอาร์ตมีทีมงานดูแลดีมากเลยฮะ
รถกอล์ฟธรรมดานะฮะโอ้โหโอ้โหนะฮะมาแล้วฮะโอ้โห
เขาเขาไม่ไว้ใจเราหรือไงฮะ
อ่าเขาเขาดูแลเรานะฮะเราดูแลเรา
โอ้โหเรียกว่ามีมีรถตามเยอะมาก
เราขับแล้วฮะ เราขับแล้วฮะ อ้าว โอ้โหครับผม ตอนนี้ครับผมเรายังไม่ชินกับระบบเบรกนะเพราะว่ามันต้องเบรกแรงหน่อยนะฮะ นี่อ่า โหนี่ฮะนี่ โอเคเราชินแล้วครับผมผมรู้จังหวะแล้วครับง่ายขึ้นฮะ
เออเขาไม่มีไฟฉุกเฉินใช่ไหม
ไม่มี
ตุกติกตุกติกอ่ะ
ไม่มี อ๋อแล้วรถชนรถชนฮะ
มีแต่คนมองอ่ะ
เอ้ยเจ๋งว่ะเพื่อนเจ๋งว่ะเพื่อนๆมันขับได้เลยนะ นี่ขับได้นะฮะโอ้โห
เดี๋ยวผมเตรียมสถานการณ์ไว้ให้หมดแล้วฮะ
เอ้ยเจ๋ง
ทั้งเรื่องของขึ้นสะพานทางชัน
เออใช่เดี๋ยวเราลองกันหมดทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆนี่เรานั่งกันสองคนนะคุณกายนั่งได้ด้วยนะตัวใหญ่ๆนะผมร้อยแปดสิบนะคุณกายอีกนะรถคันนี้นะน้ำหนักสามร้อยโลนะฮะสามร้อยกว่าโลผมอีกประมาณแปดสิบกว่าแปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดคุณกายอีกร้อยนะฮะเท่ากับรถคันนี้แบกน้ำหนักถึงห้าร้อยโลนะ
นะ ข้ามแม่น้ำนะ ใช่ใช่ เฮ้ยน้ำหนักไปไหนอะตอนแรกร้อยสิบ
ฮะ
เฮ้ยผอมลงอ่ะ
แน่เท่ากับรถคันนี้รับน้ำหนักเกือบห้าร้อยโลนะครับผมอย่าลืมนะฮะ
<laughs> อยู่กับที่ฮะอยู่กับที่
อ่าอยู่กับที่ฮะ ต้องเข้าใจผมนิดนึงฮะพอดีมันคุมยากนะฮะเออ คุมยากนิดนึงนะฮะ เอ้ยคนมองเยอะนะ <laughs> เท่ว่ะ เออเท่ดีนะ
คือสาระสำคัญของรถไฟฟ้าเนี่ยนอกจากเรื่อง
อ่า
ค่าไฟที่มันประหยัดด้วยนะครับ
อ่า
ก็จะเป็นเรื่องของมลพิษแหละ
อ่าใช่มันไม่มีมลพิษนะโถ
นะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าที่จีนเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วใช้จนเป็นแบบ เออเป็นเรื่องธรรมดาของการใช้รถไฟฟ้านะครับ ถ้าบ้านเราเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าหมดเนี่ยโอ้โหรับรองอากาศสดชื่น
ผม
อ่ะไปข้างหน้าหน่อยครับไปข้างหน้าหน่อย
อ่าไปข้างหน้านะฮะมือเราจะลองเล่นกันดูนะฮะอ๋อ
ถ่ายตูดฮะถ่ายตูด
อ๋ออันนี้อันนี้เราถ่าย rolling กันอยู่นะเพื่อนๆนะ
เออ
อ่าเราถ่าย rolling กันอยู่
แอร์เป็นไงบ้างมีอาร์ตแอร์
แอร์เย็นนะฮะอันนี้เราเปิดเบอร์หนึ่ง
อืม
นะครับแอร์ก็ใช้ได้ครับเย็นดีนะฮะ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ผมว่ามันนั่งสบายดีนะเพราะว่าเบาะผ้าเบาะมันเป็นหนังด้วยนะภายในก็ไม่ได้คับแคบอะไรมากนะครับ
ขึ้นหน้าหน่อยฮะขึ้นหน้า
รู้แล้วฮะอันนี้เราเหยียบเต็มที่แล้วฮะรู้แล้วฮะ
อ๋อนี่นี่จมเลยเหรอฮะ
จมแล้วฮะตอนนี้ครับความเร็วกำลังไต่ขึ้นไปนะฮะสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมฮะเราวิ่งอยู่สามสิบสี่ไปไม่ได้ครับผมเออไม่ใช่รถไม่ไรจะอืมผมอยากจะเข้าลงไปนะแล้วเปิดกระจกบอกช่างภาพนะ มันไม่ใช่รถสันดาปโว้ยมันรถไฟฟ้าคันเล็กด้วยนะฮะตอนนี้มันเหยียบไม่ขึ้นนะฮะคือมันเหยียบได้ ผมบอกเลยว่ามัน มันวิ่งได้นะครับ
อืม
วิ่งไปซื้อของจ่ายกับข้าวนะครับ จ่ายกับข้าวได้ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานให้ดูขึ้นได้ แต่จะให้เร่งแซงแบบปิดปราดปิดปราดทำไม่ได้นะครับ มันทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถที่ใช้ในระยะสั้นนะครับผมไม่ได้เน้นความเร็วอะไรมากมายนะครับผมวิ่งได้
อ่า
สามสิบสี่ นี้ผมว่าถือว่าดีมากแล้วนะนะสามสิบสี่ถึงสี่สิบ กว่านี่ผมถือว่าดีมากกับแบต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้เราวิ่งมาจาก หกสิบเหลือ ห้าสิบห้า แล้วแบบลดลงไปแล้ว
คือถ้าผมลงไปมันอาจจะถึงสี่สิบกว่าแล้ว
ถ้าตอนนี้อย่าลืมนะฮะมันแบกน้ำหนักนะครับที่มันวิ่งไม่ขึ้นมีส่วนหนึ่งเพราะมันแบกน้ำหนักนะครับ เกือบห้าร้อยโลตัวรถสามร้อยกว่าโลนะฮะเราอีกสองคนอีกนะครับผม นะเกือบห้าร้อยโลเทียวนะครับ อ่าอันนี้นะฮะ
นั่นไงพี่อาร์ตข้างหน้ามีสะพานแล้ว
เราจะขึ้นสะพานใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อได้ครับผมอันนี้ไฟไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอยู่นี่นะฮะเออ ขับสนุกเพื่อนๆนะครับนี่เราขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงแล้วนะฮะ
ก็สะพาน
ขึ้นแม่น้ำบางปะกงแล้วนะฮะเออ
ไม่ชันเท่าไหร่นะแต่ว่า
เออไม่ทันเท่าไหร่นะฮะ
ก็ขึ้นเนินยาวๆนะครับก็ดูเรื่องของแรงบิด
เอออ่าเราขึ้นไปนะฮะเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่เรากดจม
เร็วเราเราตกลงมาแล้วฮะ
อ่าเอามา ตอนนี้ความเร็วตกนะเหลือยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเราเราเหยียบไม่ขึ้นแล้วฮะเนี่ย
ยี่สิบสี่
นี่ฮะนี่คือขึ้นสะพานนะอันนี้คือขึ้นสะพานชันนะข้ามแม่น้ำด้วยนะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ
อ๋อแต่นี่ถึงจุดสูงสุดของสะพานแล้วโอเค
นะฮะ อ่าเดี๋ยวความเร็วมันจะขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปนะครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นไปนะฮะยี่สิบเจ็ดนะฮะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาเองนะครับผมเห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาเองนะครับผมมันเพิ่มขึ้นมาเองเดี๋ยวผมขอเปิดได้ไหมเพื่อนๆผมขอเปิดก่อนนะผมขอเปิด มันเหยียบไม่ขึ้นพี่ <laughs> โอเคนะฮะมันเหยียบไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นสะพานอยู่เมื่อกี้อ่านะฮะเจ๋งอ่ะเพื่อนๆ
เวลาเวลาถอนคันเร่งแล้วมันดึงไหม
เนี่ยถอดแล้วเนี่ยไหลลงไปเลยไม่ดึงนะอ่าอันนี้เราเบรกเบรกเบรกลึกหน่อยอย่างที่ผมบอกนะฮะต้องทำความคุ้นเคยกับมันก่อนนะครับ
<laughs> อืม
เพื่อนๆที่อยากซื้ออยากได้นะฮะ เนี่ยเบรกอยู่แน่นอนเพราะเป็นดิสสี่ล้อนะครับแต่นะฮะ มันจะแข็งแข็งหน่อยนะครับมันเหมือนรถกอล์ฟเพื่อนๆมันเหมือนรถกอล์ฟนะครับไฟเลี้ยวนะฮะเปิดมีไฟเลี้ยวให้นะครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะ
อยู่ด้านซ้ายนะครับเหมือนรถยุโรปเหมือนรถทั่วไป
ทางขวามันจะเป็นที่ปัดน้ำฝน
อ่าคราวนี้เราจะมาลองยูเทิร์นกันครับเพื่อนๆนะฮะ ป๊าบ แน่นอนฮะ โคตรง่ายนะครับผมเพราะว่ารถมันเล็กนะฮะรถมันเล็กมากนะครับ อ้าว สุดยอดฮะ
เฮ้ย ไม่ร้อนเลย
ไม่มีเครื่อง
<laughs>
อ่ะ
เป็นไงบ้างพี่อาร์ตเมื่อกี้
สำหรับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่
ครับผม
คันเล็กแบบนี้นะฮะหลังจากที่เราไปลองขับกันมานะฮะผมต้องบอกก่อนนะฮะคันนี้น้ำหนักสามร้อยกว่าโลนะครับบวกคุณกายอีกร้อยกว่าโล
อ่า เฮ้ย เสียงดัง
ร้อยกว่าโลผมอีกประมาณแปดสิบกว่าโล
อ่าอ่าอ่า ครับผม
นะครับแบกน้ำหนักเกือบห้าร้อยโลนะ
อันนี้โหลดนะ โหลดโหลดมัน
เออโหลดน้ำหนักเข้าไปนะ
ใช่
เออและอัตราเร่งนี่ไม่ได้ขี้เหร่นะ
อ่า
วิ่งได้ถึงสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้เราลองขึ้นสะพานนะฮะลองขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ใช่ครับผม เมื่อกี้
ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
รถมันเยอะก็ทำความเร็วได้
รถมันเยอะ นะ
แค่ระดับหนึ่งก็ประมาณ
อ่า
สามสิบเจ็ด สามสิบแปด
ใช่
บางช่วงที่พีคๆหน่อย
ใช่
แต่เวลาขึ้นทางชันเนี่ย มันก็ ความเร็วก็ต้องลดลงนะ
ถูกต้องฮะ
มันชันด้วย มันมีโหลดด้วย
แบกน้ำหนักเยอะชันด้วยแล้วก็ ด้วยความที่แบตเตอรี่มันเหลือ
ครับผม
น้อยนะครับผมที่เราออกไปมันหกสิบ
หกสิบครับ
นะฮะเรากลับมาเราใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ สี่สิบห้า
ประมาณหกโลนะฮะหมดไป สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ไปหากันดู
ครับผม
ก็ใกล้ใกล้เคียงอ่ะที่คุยไว้ในช่วงแรก
ครับผม
ใช่
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณ DT Motor นะครับอยู่ที่ไหนนะคุณกาย
ครับผม นี่เลยฉะเชิงเทราครับก็มาที่อำเภอเมืองนะ
โอ้โห ครับผม
ตรงข้ามวัดตรงดอนทอง
ดอนทอง
พูดผิดไหม
ดอนทอง
อ่า หาหาดูง่ายเอาง่ายๆ
ดอนทองนั่นแหละเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะฮะ
Facebook มีอะไรมีเข้าไปดูติดต่อกันได้นะครับ
ครับผม
เฮียพลเขาจัดให้ดูแลกันเอง
ครับผม
นะครับ หลังการขายเขาเต็มที่
นะ
ดูแลกันยาวๆ แถมมีรับประกันด้วย
ถูกต้องนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องการ
นะ
service และบริการหลังการขายนะครับผมนะ
อ่า อ่า แต่บอกไว้ก่อนนะ ต้องรีบมาจองกันหน่อยถ้าสนใจ
จองก่อนล่วงหน้านะฮะ
อ่า
สองเดือนสั่งได้สีอยากได้สีอะไรจัดให้หมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณ
ใช่
DT Motor นะครับที่ให้
ครับผม
เราได้มาทดลองรถไฟฟ้านะครับรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด
อืม
subscribe ให้ Bumper to Bumper ด้วยนะครับไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ